เรามาดูเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อทิกพลังแรงพลังเทอร์โบในการดูดกัน ฝุ่นหนาขนาดนี้ ดูพลังการดูดเอาอยู่สบาย ดูดไวดูดแรงด้วยเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นี่เอง ยี่ห้อทิกเรามีขนาดให้เลือกตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ สามสิบห้า ลิตร กำลังดูดไฟตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์จนถึง สองพันสามร้อย วัตต์ ดูดได้สะอาดหมดเกลี้ยงเกลา ไม่มีร่องรอยให้เหลือ ดูจากตัวอย่างที่สาธิตนี้สามารถดูดฝุ่นได้ทั้งหมดทั้งเล็กทั้งใหญ่ ดูดหินดินทรายและก้อนเล็กๆได้อย่างสบาย ใช้ได้ทั้งกับบ้านเรือน รถ และเครื่องจักรอุตสาหกรรมที่มีฝุ่นขนาดนี้ ท่านใดที่เคยใช้เครื่องดูดฝุ่นมาแล้ว แล้วไม่แรง ดูดไม่เรียบ ดูดไม่เกลี้ยงแบบนี้ ขอแนะนำนี่เลยตัวนี้เลยนะครับ ดูดได้แรง พลังงานการดูดเหลือเฟือพลังแรงเทอร์โบดูดได้หมด จากตัวอย่างที่สาธิตให้ดู สามารถดูดได้ทั้งน้ำด้วย เป่าได้ด้วยในตัวเดียวกัน นี่เลยครับ ขอแนะนำเครื่องดูดฝุ่นทิกตัวนี้มีหลายขนาดให้เลือกตามความเหมาะสมในการใช้งานของท่านดูพลังการดูดที่เราสาธิตให้ดู ฝุ่นขนาดนี้ยังดูดได้สะอาดเกลี้ยงเกลาภายในครั้งเดียว สนใจปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยขณะนี้ยังมีราคาที่ราคาดีราคาโดน กดได้เลยนะครับที่ตะกร้า